ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดย Sweet Toy Bakery to Order
เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้าน
บ้านปลาทับทิมฮะ
อ่าซึ่งเป็นที่ที่คุ้นเคย
ใช่
บ้านปลาทับทิมชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า
เป็นฟาร์มปลาทับทิมแห่งแรกของประเทศไทย
อันนี้
นะครับ แล้วตอนนี้เขาทำเป็นแบบรีส่งรีสอร์ทเลยด้วย
อ๋อมีที่พักด้วย
ใช่ มันจะอยู่ไกลจากตัวอัมพวานิดนึงเพื่อสำหรับคนที่อยากเผื่อบางคนไม่ชอบความพลุกพล่านเพราะอัมพวาหลังๆเริ่มแบบมีลงมีหรืออะไรอย่างนี้บ้างแล้วประมาณนี้
เดี๋ยวปลามันจะไม่โต
ใช่ก็เราก็จะมาพักกันที่นี่ก็มี
ครับ
มีฟาร์มปลาให้เราดูนะครับ แล้วก็มีอาหารประเภทปลาทับทิมแบบเยอะมาก
อร่อยด้วย
ใช่
แต่ทีนี้เนี่ยเรามาถึงแล้วต้องรู้ที่มาที่ไป
ใช่
ว่ามีความเป็นมายังไง
ใช่
นะฮะถ้างั้นต้องขอเชิญผู้ที่รู้
ใช่เป็นกูรูกูรูปลาทับทิมเลย
มาอธิบาย โอเคครับ เชิญเลยครับสวัสดีครับ
ป้าครับสวัสดีครับนี่
อ่
เป็น
สวัสดีครับ
าเชิญครับเชิญครับ
ครับผม
เจ้าของที่นี่เลย
เดี๋ยวให้ป้าแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
อ่าครับ อ่าผมวรชัยแสงวณิชนะฮะชื่อเล่นว่ากู้นะครับฉายาเขาจะเรียกกันกู้แม่กอง
โอ้โหนี่
อ่า
ไม่ใช่กู้ได้อีกนะ
กูกูได้เรื่อยๆคนเนี้ยกูได้
ครับ
อ่ะ
เรื่อยๆ
ครับครับ
เดี๋ยวเราเราเดินไปด้วยคุยไปด้วยถึงถึงเรื่อง
อ่าอ่าได้ครับ อ่าได้ครับได้
ที่มาที่ไปของฟาร์มนี้นิดหนึ่ง
เนี่ย
ต้องเรียกเป็นฟาร์มถูกไหมฮะ
เป็นฟาร์มครับเป็นฟาร์ม
เป็นฟาร์ม
ครับ ทีนี้อยากให้เล่าว่า ปลาทับทิมเนี่ยทำไมถึงชื่อปลาทับทิมครับ
อ๋อปลาทับทิมนี่มันชื่อพระราชทานนะฮะ ผมผมเลี้ยงก่อนหน้า
ก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้าที่ได้รับพระราชทานชื่อ
ครับ
ก็คือรวมมาถึงตอนเนี้ยสิบสี่ปีเศษแล้ว
สิบสี่ปีแล้วก็
ครับครับ
เริ่มต้นจนถึงวันนี้
ใช่ฮะ
สี่ปี
เรียกว่าคำวอร์ดคำวอร์ดวงการปลาทับทิม
ก็ผมเลี้ยงรายแรกในประเทศไทย
แล้วก็เป็นตอนนี้ก็คือยังเลี้ยงอยู่แล้วก็ใหญ่ที่สุด
อ่า ยังเลี้ยงยังเลี้ยงอยู่แล้วก็ อ่าใช่ฮะถ้าพูดถึงเรา
อันนี้ผมถามเรื่องเรื่องเรื่องเอ่อคนที่มาท่องเที่ยวตรงนี้หนึ่งว่าเขาสามารถมาดูเยี่ยมชมได้
ครับ อ๋อใช่ฮะคือคนที่ท่องเที่ยวมาเนี่ยที่เนี่ยเป็นศูนย์ต้อนรับนักท่องเที่ยวเกษตร นะครับ
ครับผมเชิงเกษตร
คืออ่าเชิงเกษตรก็คือว่าก่อนหน้าที่ผมจะมีรีสอร์ทเนี่ยนะ
ครับ
ก็มีผู้สนใจมาดูเยอะ
ครับผม
นะฮะแล้วก็พอเรามีรีสอร์ทแล้วเขาก็มาพักแล้วก็มาดูงานดูเรื่อง
อืม
การเลี้ยงปลาที่เนี่ยครับ
ครับผม
ครับ
ก็มาเที่ยวได้มาถ่ายรูปได้มามาคุย
ได้อ๋อได้ครับมาศึกษาเราจะให้ความอ่าเราจะให้ความรู้ทั้งหมดอะครับ
มาคุยเรื่องวิชาการ ถ้าจะมายืมตังค์ไม่
มาแวะ
อ่า
ต้องมา
ยืมตังค์บางทีก็ได้บางทีก็มาขอขอดีๆเขาก็ให้
อ๋อเหรออย่ามาใช้กำลัง
เออ
นะฮะ
คุยกันรู้เรื่อง
ครับครับ
อ่ะทีนี้ถามสุดท้ายครับ
ครับครับ ครับครับ
ตอนนี้ราคาของปลาทับทิมคนที่สนใจที่จะมาเที่ยวและคนที่สนใจที่จะลองเลี้ยงดู
อยากเลี้ยงอยาก
อ๋อ
มันมันมันต้องราคาเป็นในตลาดประมาณ
เลี้ยง
อ่าโอเคครับราคาตลาดตอนนี้ดี
ดีไหมฮะ
ตอนนี้ดีอยู่แต่ว่ามันจะขึ้นลงตามภาวะของมันนะนะ
ครับผม
แต่ช่วงหลังๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ราคาแปดสิบห้าเก้าสิบอะไรต่อตัว
แปดสิบห้าเก้าสิบต่อหนึ่ง
ต่อโลต่อกิโลอ่าต่อกิโล
กิโล โอ้ก็เยอะนะฮะ
ครับครับต่อกิโล
พอๆกับหมูนะฮะ
ก็ใกล้เคียงหมูก็ร้อยกว่านะฮะ
อ่าไล่หมูแล้ว
อ่าครับครับ
<coughs> อืม
ทีนี้ว่าพูดถึงกินหมูกับกินปลานี่
กินปลาดีกว่าว่า
เอ่อ กินปลาดีกว่าเพราะว่ามันเป็นอ่าอ่าเป็นโปรตีนที่เป็นเนื้อดีแต่ว่าไขมันไม่มี
เพราะว่า ไม่มีไขมัน ต้องครับ
อืม
มีโอเมก้าสามเยอะ
ถูกต้องครับ
อ่าสุขภาพดีครับ
อ้าวพ่อนะตักกินกันเลยครับ
อ่า ครับ
ไม่กินดิบๆไม่ใช่ซูชิ
พอแล้ว
อาหาร
เป็นปลา
นะ
ประมาณกี่วันนะฮะ
เอ่ออันเนี้ยประมาณสองเดือน
สองเดือน
นี่คือเตรียมเอาลงกระชังใหญ่แล้ว
อ่าจากจากตัวเล็กๆหนึ่งเซน
อืมโหจากเซนหนึ่ง
นะครับ ฮะแล้ว
อย่างนี้เราช้อนเอามืออุ้มเลยนะ
อ่าคือถ้าเราไปไปเล่นกับมันประจำเนี่ยมันจะเล่นกับเรา
เออ
ถ้าปลาไม่เคยเล่นเนี่ยมันอาจจะมีตื่นบ้าง
เออตื่นคน
อ๋อ
สมัยที่ผมเลี้ยงเองเนี่ยนะผมโยนโยนแล้วผมก็
เรียกเลย
เละจับมันได้ทุกวัน
จับโบ
ในผมลองได้ไหมผมลอง
เอามือเอามือไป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 ฮะ
ว่ายมาให้จับเลยอ่ะลอง
ระวังของหล่นน้ำนะครับ
นะฮะ
เดินมาใกล้ๆดิ
เอามือก็ค่อยจุ่มไป
นะฮะ หลังจากที่ชีวิตวัยเยาว์ของเขาหลอกเด็กมานานตอนนี้เขาก็หลอกปลาเด็กแทนนะฮะ
<laughs>
คือ
มันไม่มาครับ
ชีวิตผกผันนะฮะ
เออคือคืออย่างนี้มันเราไม่ได้ไปเล่นกับมัน
เออคือปลาพวกนี้เราไม่ได้เล่นกับเขามันมาจนเขาชินแต่เขาจะชินกับคนเฉยๆแต่ยังไม่ได้ชินการที่เราเข้าไปจับไปอะไร
นี่ไง ฮะ ครับ ครับ
มันยังมันยังมันยังชะลออยู่
ครับครับ
เออ
แต่ถ้า
เออ
ถ้าหิวหิวแล้วกำอาหารไว้ในมือเนี่ยนะ
เขาขึ้นมาเลย
จุ่มไปอย่างเงี้ยนะฮะมันมันมันกินเลยครับ
เราหลอกวันนี้ที่เป็นปัญหานี้
นะฮะ อ๋อเดี๋ยว
มากินที่มือเลย
ไม่ได้เอาอาหารมา
หลอกเลยหลอก
หลอกหลอก
อ๋อหลอกมันรู้ฮะหลอกว่าหลอกว่าหลอก
เนี่ยไม่โง่นะครับปลาที่นี่มีการศึกษานะฮะ
มันรู้ว่าหลอกมัน
อาหารนี่ไม่ไม่ไม่เข้าไม่ใช่ของกินไม่เข้านะครับ
โอเคแต่ว่าเป็นปลาที่
อ่า อ่า
มีมันสมอง
ใช่กำลังจะต่อโท
ครับ
เดี๋ยวป้าจะส่งไปเรียนโท
อืม ไม่ใช่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
มาถึงครัว
อ่าข้าวครัวบุกครัวเลย
เราจะมาดูว่า
เนี่ย
เมนูปลาทำอะไรได้บ้างนี่คือปลาทูนะครับอันนี้ไข่เยี่ยวม้า
ครับ
กะเพรากรอบ
กะเพรากรอบ
อ่าอ่าอันนี้อ่าปลาทับทิมนักเก็ต
ปลาทับทิมนักเก็ตอ่า
อ่าปลาทับทิมทอดกระเทียม
อันนี้เราเคยเห็นแล้ว
อ่า
อ่าอ่า
อันนี้นะครับเดี๋ยวขอโทษนะฮะ
อ่า อ่าอ่าลองลอง
นี่
นี่
ครับครับ
ดู
โอ้โหเดี๋ยว
มาเป็นชิ้น
เอาว่าง
ครับอันนี้เป็นเมนูเด็ดของเราเลยครับ
ผมถึงบอกว่า
มาเป็นชิ้นๆ
อ่า
นะฮะ
ครับ
เวลากินง่ายมากเราก็สะดวก
ใช่ กินเลย
กินเลยฮะ
ปั๊บ
แจ่มเนี่ยผมว่าเนี่ย
อ่าเหมือน
มันแล้วมันเป็นเนื้อปลาเลยคือไม่ต้องห่วงว่ามันจะไปผสมแป้งอะไรไหมอ่ะเนี่ย
ไม่ต้อง
ครับ
ดองมา
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่ารายการครัวแล้วแต่วุ้น
อืม รายการอัปเดตซะด้วย
ครัวแล้วแต่เขา
ครัวแล้วแต่เขา
เขายังไงก็ได้
ครับ
นี่คือแล้วความที่พิเศษกว่านั้นคือที่เนี่ย ปลามันจะสด
อืมสดมาก
คือขึ้นขึ้นจากน้ำปั๊บเขาก็ทำเลยนะฮะแล้วไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะมันจะแบบของค้างคืนหรือเปล่านี่เลี้ยงอยู่นี่หยิบขึ้นมานะฮะ
อ่า
โอเค
อ่า
ถ้างั้นวันนี้ก็เราก็รู้ข้อมูลแล้วก็ความอร่อยต่างๆเรียบร้อยนะครับก็ต้องขอบคุณสถานที่แล้วก็ของป่ามาก
ครับ ครับ อืมครับ ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณนะครับ
อ้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้ามาผมจะพาเอ่อครัวอะไรนะ
ครัวครัวแล้วแต่วุ้น
ครัวแล้วแต่เขา
ครัวแล้วแต่เขา
อ๋อครับครับ
มาเยี่ยมนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไป